สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอมอยู่กับเจ้านี่เลย สบู่เรยาส้มวิตามิน ซี แอนด์ อี นั่นเองนะคะสำหรับการใช้เจ้าสบู่เรยาตัวนี้นะคะแอมจะมาฟอกทั้งผิวหน้าและผิวกายเลย สบู่ของเขานะคะ มีกลิ่นที่หอมมากๆ และช่วยในเรื่องผิวขาวนะคะ ตัวนี้ขาวจริงนะ ฟองเยอะนะคะ นุ่มเนื้อสบู่ไม่แข็งไม่เละนะคะ และด้วยเขามีวิตามินซีที่เข้มข้นนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสและยังช่วยต่อต้านการเกิดเม็ดสีผิวนะคะ ช่วยลดเลือนพวกจุดด่างดำลดเลือนริ้วรอยนะคะ รอยดำบริเวณรักแร้ข้อพับหัวเข่าข้อศอกลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวรอยแผลเป็นได้ดีมากๆเลยค่ะ และใครที่มีสิวบริเวณแผ่นหลังนะคะ ตัวนี้เขาช่วยด้วยนั่นเองนะคะ หลังจากใช้เจ้าสบู่เรยาตัวนี้แล้วนะคะ จะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวพรรณละเอียดเนียนเรียบนะคะ นุ่มนวลน่าสัมผัสมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากได้เจ้าสบู่เรยาตัวนี้นะคะ เขามีจำหน่ายแล้วที่ Big C Makro Mister ดี ไอ วาย นะคะ The Mall และ Supermarket ทั่วไปเลยค่ะ รีบไปตามกันเลยนะ
ผิวสวยดูใส ใช้เรยา